ถือว่าทำโดยพลการหรือไม่นะครับ เพราะหนุ่มโจบ่รู้เรื่องกับเรื่องนี้นะครับ แล้วเป็นหยังเขาคือกล้าเฮ็ด บ่กลัวผู้บริหารเขาติติงหรือตำหนิบ้างหรือนะครับ กับคนกลุ่มนี้นะครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม เข้ามาติดตามเบิ่งในช่องของคนมักหมอลำทั้ง 3 แพลตฟอร์มนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมนะครับ บ่ว่าจะเป็นการกดใจ กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้เช้านี้นะครับ มีแต่เรื่องดีๆ อีกเช่นเดิมนะครับ เรื่องร้ายๆ ผ่านไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของทุกๆ คนนะครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคน รวมถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งและพ่อๆ แม่ๆ FC พลังเงียบทุกบ้านทุกหลังนะครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับ มาเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ ตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมานะครับว่าคนกลุ่มนี้ทำโดยพลการหรือไม่นะครับ เพราะหนุ่มโจยังบ่ทราบยังบ่เห็นกับประเด็นที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งแดนซ์พี่น้องครับ กลุ่มนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เพราะเพิ่นบอกว่ามีเวลาเหลือนิดหน่อยนะครับ แค่อยากให้อุ๋งอิ๋งมีอิหยังได้พูดได้กล่าวบนเวที ได้แซวบนเวที อย่างที่เราทราบกันเนาะ เรื่องเครียดๆ มันมีมาเยอะแยะนะครับ อยากให้อีหล่านะครับได้มีความสุขแค่นั้นเองนะครับ เพราะจั่งใดอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็พูดอยู่บนเวทีอยู่คนเดียวอยู่แล้ว บางมื้อพ่อยุทธเพิ่นก็บ่ได้ออกไป อีหล่าก็พูดอยู่คนเดียวนะครับ อยากให้ความอบอุ่น อยากให้กำลังใจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งแค่นั้นเองจริงๆ โดยไม่ได้หวังผลว่าจะต้องได้มาลัย จะต้องได้เสียงตอบรับเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ กลุ่มนี้ถือว่าทำด้วยใจแต่มันเกินคาดพี่น้องครับ จั่งใดนั่นแน่นะหรือนะครับว่าเพิ่นได้บอกได้กล่าวเป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดขึ้นมานะครับพี่น้องครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังแน่นะครับพี่น้องครับ แล้วนะครับหนุ่มโจว่าจั่งใดกับกลุ่มนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปติดตามฟังจากปากผู้นำทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ พี่น้องครับ ไปครับ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ จอย
ๆ เป็นยังไงบ้างทุกคน ก็คือแบบเอาต่างคนต่างเข้าเต็นท์เลย เห็นบ่พี่น้อง ก็คือแบบนี่แหละ แต่ว่าเราจะพาไปสัมภาษณ์พี่แบงค์กัน นี่ไง เป็นยังไงบ้าง
เลิศ
รอดไหมวันนี้ เออ
เดี๋ยวพอก็หันใจออก
วันนี้มีเล่นมีหัวมีอะไร
วันนี้มี
นี่แหละภูผ้ามูเฮ็ดเนี่ย
วันนี้มีคะแนนจากเขาเอ่ยคะแนนเนาะ คะแนนจากพลังเงียบนะครับ FC พลังเงียบนะครับผม
พลังเงียบ เอ อ พลังเงียบ
รวบรวมมาแบบ ตั้งแต่เช้าจนน่าจะตั้งแต่ไลฟ์สด
ปังใช่ไหมปัง
ฟังอยู่เพราะว่าเอามาเฉลี่ยกัน กับพ่อใดอยู่นะครับผม
พอได้นอนพอได้แบบพาเรา
โมเมนต์พ่อใดหรอครับก็คือใดเลยแหละ
ได้เลย เออเอา
แมน นะครับผมนะครับเมื่อนี้ คือมัน
คิดยังไงที่แรกแบบพาเพื่อนไปเต้นเนี่ย คิดได้จังไดสันเดย์
เหลือ
มันเหลือเอาก็แมนอยู่ช่วงดนตรีมันเหลือ
ดนตรีมันเหลือ
ปกติหนูเห็นอยู่พี่แบงค์จะชอบเต้นหน้าลำโพง
เราวิ่งลงเฉยๆแมนบัดนี้เต้นหนาลำโพง ไอ้พี่เหมียวเขาเลยว่า ถ้าเต้นให้มันจบบอ
เออเนาะ
ก็คือเต้นหน้าลำโพงนั่นแหละ
ก็คือนัดกันเต้นเลยเนาะ
ใช่แบงก์กับซอยก็เลยบอกว่างั้นก็ออกมาจอยข้างหน้าเลยให้น้องมีเรื่องแซว
เออแมนอยู่
พูดเรียบร้อยแล้วนี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันไทยเป็นหัว
เหตุผลน่ะคือว่าอยากให้นางน่ะมีเรื่องแซวเพราะว่านางก็เว้าซุมือมันบ่ผู้เดียว
แมน
นั่นคือพอยุทธแล้วกะเพื่อรับสิทธิ์ได้ออกไป
บางเทื่อเรากับบอสท่านน่ะคืนก็มีบางเทื่อเราติดธุระค่าคุยกับ
แมนแล้ว แมน โอ้แหนใจบ่ทันประเด็น <coughs> อยากให้น้องน่ะมีเรื่องแซวความจริงอ่ะก็เลยว่าถ้าสักก็ออกไปเลยกับน้องโลด
เออ เออ
วันนี้เบียร์มื้อนั้นน่ะมันเป็นมื้อก่อนประชุม วันที่พวกฉันทำวันแรกน่ะเป็นวันก่อนที่จะประชุม
เออ ใช่ไหม
แมนวันนี้เฮ็ดแล้วแล้วพากันเครียด
เออ เปิดประชุมพากันเขียนมันบ่
นั่งก้มหน้าเลยว่าแบบคนสิเว้าเรื่อง
ยันเพิ่นว่าบ่
แมนเพราะว่ามันนอกสคริปต์เด้
แม่นแม่น
มันเป็นคอนเสิร์ตมันไม่ใช่ลำเรื่องถ้าลำเรื่องมันยังได้อยู่นะ
เออเออเออ
มันบ่ล่ะ
แม่น
อันนี้เป็นนอกสคริปต์บัดนี้ พากันลุ้นว่าคนสิเว้าหาบองสิแต่ดีที่พ่อยุทธน่ะพ่อยุทธเชียร์
เออแม่นอยู่มันม่วนเด้
แมนพ่อยุทธแล้วเชียร์ว่าเออเฮ็ดน่ะมันก็ดีเพราะมันบ่ได้เกินงาม
แม่น
เพิ่นว่ามันบ่ได้เกินงามแต่ก็มันบ่ได้น่าเกลียดก็คือดีตรงนั้นเลยก็เลย บัดนี้ก็บ่เห็นพ่อโจว่าจังไดก็ลองเฮ็ดมาเรื่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆเพิ่นก็บ่ได้ว่า
แม่น
ก็บ่ได้ถามบ่นำเด้
แม่น
พอเพิ่นบ่มาไง
แต่ว่า FC ก็ชอบไง FC ชอบ
ใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าพ่อมาเห็นอ่ะ
มันประจวบเหมาะกับที่บอสยังไม่อยู่ด้วยบอสไปธุระด้วย
ใช่ พ่อบ่อยู่ แต่จริงๆแล้วถ้าพ่ออยู่อ่ะให้เราเห็นจังให้เราเว้า เออถ้าว่าเราว่าบ่โอเคกับบ่ต้องบ่เฮ็ด
แต่หนูว่าแกน่าจะโอเคแหละเพราะว่าผลตอบรับมันดีมากเลย
ใช่ แต่แก ก็ชมมาอยู่นะ ก็ได้อยู่แต่ว่าให้แกมาเห็นเองก่อนเพราะว่า
ถือว่าเป็นการสร้างสีสันหน้าเวทีอีกอย่างหนึ่ง
แมน ก็นั่นแหละ ขอบคุณ FC บ้านฮักน้องอุ๋งอิงขอบคุณ
เออ
FC พลังเงียบขอบคุณช่องน้องเบียร์
เออ
ช่องพ่อการชัย
ค่ะ
ช่องกดลังสีมันช่องแบงค์ร้อยระเบิดออฟฟิเชียลแล้วก็ช่องทุกๆคนเลยนะครับผมที่ฝากมาไล่มาให้พวกเราทีมอุ๋งอิงแดนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่แบบว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจตลอดตั้งแต่มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาน่ะได้กำลังใจเยอะมากเลยเบียร์
คนรู้จักเยอะมากใช่ไหม
ใช่แมนอีหลีจากที่แบบว่าอย่างพี่น่ะพี่ก็เป็นเซตศิลปินอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ได้บางวันอยู่แล้วมาอะไรแต่คนอื่นๆน่ะเขาไม่ได้เหมือนเรา
เขาไม่ได้ใช่
แมนเขาดีใจมากเลยนะจริงๆเขาดีใจมากๆเลยแบบว่า
มันอาจจะบางทีมันอาจจะไม่เยอะสำหรับหมอลำแต่ว่ามันเยอะสำหรับแดนเซอร์
แมน เยอะสำหรับเขามันกินเขาได้หลายมือเลยเด้
แมน
แมนครับ
กว่าเงินสิอ
ใช่ แล้วคราวเนี้ย ความกดดันคืออะไรรู้ไหม แต่ละมื้อสิเฮ็ดหยังบัดนี้ พอเพิ่นซัพพอร์ตมาหลายๆ แล้วมันก็คือแบบว่าต้องมาคิดว่าจะเฮ็ดหยังให้มันใหม่ๆๆๆ ไปเรื่อยๆเออ
ไม่จำเจ
200 งาน พวกฉันต้องคิด 200 งาน ดูออกบ่
ก็คือจับจูดเอาหน้าสถาน หน้างาน
แม่น ขอบคุณมากๆ นะครับ เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยน
อ่ะ โอเค
ร้องเพลงก่อน
ทุกคนเดี๋ยวให้พี่แบงค์แต่งชุดนะคะ เจอกัน
เป็นจังใดนะครับพี่น้องครับ ได้ยินได้ฟังมาแล้วนะครับ จากปากแบงค์ร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แดนเซอร์ผู้นำกลุ่มนี้นะครับ ที่เป็นคนคิดเป็นคนริเริ่มนะครับ ที่จะสร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์ศิลปะนะครับ ในการเต้นรำบนเวทีของคนกลุ่มนี้ อุ๋งอิ๋งแดนซ์กลุ่มนี้นะครับ พี่น้องครับ ได้ยินและชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่านะครับ ผมถือว่านะครับ เป็นความคิดที่สร้างสรรค์นะครับ เป็นการครีเอทงานที่ดีนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ บ่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับเวทีใหญ่นะครับ บ่ได้ส่งผลกระทบอีหยังกับภาพรวมขององค์กรนะครับ ยิ่งเป็นการส่งเสริมนะครับ ให้บนเวทีมีอีหยังหลากหลายมากยิ่งขึ้น แบบนี้น่าสนับสนุน น่าสรรเสริญยิ่งกว่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถึงกระนั้นพี่น้องครับ ผลลัพธ์ที่ได้ และผลลัพธ์ที่ตอบกลับมา พ่อๆ แม่ๆ FC อีหล่า ให้ความฮักความเมตตา ได้ยินผู้นำทีมงานของเพิ่นเนาะพี่น้องได้พูดถึงนะครับ เกี่ยวกับจำนวนรางวัลที่เพิ่นมอบให้ มันอาจจะไม่มาก เพิ่นว่าพี่น้องครับ สำหรับศิลปิน เพราะเขาได้มาลัยอยู่แล้ว แต่สำหรับเด็กๆ นะครับ ในทีมงานของเพิ่น ทีมแดนเซอร์ของเพิ่นนี่ครับ มันมากนะครับ ได้ยินคำนี้แล้วพี่น้องครับ ผมสะดุ้งเลยทีเดียวนะครับว่า มันก็จริงอย่างที่เพิ่นพูดเนาะ เด็กน้อยเขาได้กินข้าวหลายมื้อเลยนะครับ ที่มาทำอย่างนี้ จุดเริ่มต้นคือบ่ได้ต้องการนะครับ บ่ได้ต้องการว่าจะได้มาลัยจากพ่อๆ แม่ๆ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ แต่นี่แหละครับ ที่เฮาสิพูดอยู่เสมอเนาะพี่น้องเนาะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆ จะตามมาพี่น้องครับ นี่ก็เป็นผลปรากฏแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับ ที่เขาได้เฮ็ด ที่เขาได้ทำนะครับ บุญวาสนาพี่น้องครับ ให้ได้มาพบมาพ้อกัน เฮ็ดดีคิดดีกับอีหล่านะครับ บ่ต้องรอชาติหน้า มันส่งผลชาตินี้ละพี่น้องครับ ตามที่เฮาได้เห็น ตามที่เฮาได้ฮู้นี่นะพี่น้องครับ ผมขอให้น้องๆ กลุ่มนี้นะครับ คิดดีทำดีแบบนี้ตลอดไปด้วยใจอันบริสุทธิ์นะครับ และอนาคตไปไกลแน่นอน เอาผู้ใดมีความคิดเห็นจังใด รู้สึกจังใดเนาะพี่น้องเนาะ ลองแสดงความคิดเห็นมาในเชิงสร้างสรรค์นะครับพี่น้องครับ อันใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถูกบ่ควร บ่สุภาพ หรือบ่ถูกใจไผ ผมต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมว่าบ่มีเจตนาบ่ดีนะครับ อยากให้ฮู้ อยากให้เห็นแต่สิ่งดีในมุมมองดีๆ นะครับ อีกหนึ่งมุมมองของผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ ว่าเขาคิดอีหยังอยู่ เขาเฮ็ดอีหยัง และทำเพื่อใครนะครับ พี่น้องครับ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ